วันนี้พาลูกทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาด อุปกรณ์ไฟฟ้า สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวทำไป ฐานนั่นล่ะลูก โอเค นั่นดิ ปัดฐานมันออก เช็ดไปเรื่อย กล่องอันนั้นป้าแอมจะเอาไปทำไอ้สื่อนะคะ พับเหน็บไว้แล้ว ทำไป ทำไปเรื่อย พับให้เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งห้อง